นี่คือเศษเหล็กบ่
อ้าวแล้วครูคิดว่าเป็นเศษเหล็กไหม
บ่
นี่คือขบวนที่บ่าวกิแหล่งอยากพาครูออมาเห็นกับตานะครับ
รถไฟที่ ญี่ปุ่นมอบให้กับประเทศไทย
โอ้
นี่แหละขบวนที่อยากให้เห็นกับตาครูออ
ที่ครูลาวบอกว่า
ขบวนนี้หรูหรามากนะครับ
จับไว้ตัวเด้อ
วันนี้
โรโยบอสซัม
งูเหลือมอยากจับ
เหลื่อมแห้ง
นี่ละเป็นที่ฮือฮา
นี่แหละที่ฮือฮาบอกว่า
ให้โลกต้องตะลึงซึ่งหลายๆประเทศอยากได้ม
ใช่
หลายประเทศอยากได้แต่ว่า
าก ญี่ปุ่นไม่ให้
ญี่ปุ่นไม่ให้
ขอซื้อก็ไม่ขาย
ซื้อก็ไม่ขาย
ซื้อก็ไม่ขาย
แต่ให้ไทยฟรีๆคิดดู
ให้ไทยฟรีๆ โอ้โห แล้วก็ขบวนนี้ที่ว่า ครูลาว
เป็นของ
เย้ย
เย้ยบอกว่าเป็น
ขบวนนี้เป็นของ
เป็นเศษเหล็ก
เศษเหล็ก
อ่า
รัฐบาลมาสำหรับการท่องเที่ยว
สงสัยข้อข้อไหน
ครูออตอนนี้ก็หา
เอามาดูให้ชัดๆครูเพื่อ
สงสัยตัวไหนมี
สนิม
จะไปหา
สนิมไหม
มีสนิมไหม
ไม่มีเป็นเศษเหล็ก
สวัสดีครับ สวัสสบายดี สบายดีครูออนะครับ
เข้ามาเข้ามาตั้งหน้าเดินเข้ามาดูไม่ได้หนึ่งสองสาม ครูอรดาวันนี้จะพาครูอรดามาพิสูจน์ความงาม
วันนี้ที่หัวลำโพงนะครับคุณครูอ๋อคุณครูออยืนงงนะครับเพิ่นอยาก
นี่ครู อันนี้เป็นสถานีรถไฟหัวลำโพงนะ ก่อสร้างเมื่อปีพศสองสี่ห้าสาม
มาบุกพิสูจน์ความจริงนะครับว่านะครับ
วันนี้ จะมาพิสูจน์ความจริงแมนบอ
เนียน
ความจริงที่ว่ามีครูลาวแต่งกลเย้ยประเทศไทย นี่คือคำกรที่ครูลาวได้แต่ง ท่านเอ๋ยท่านอย่ามาหาเว้าขยันเฮ้าบ้านผู้อื่นเถานะ ว่าแต่ของเหลือเพิ่นพุ่นทานให้เพ่ขูดสนิมออกแล้วแปลงใหม่ได้งามหรูด้วยปัญญาคนไทยฉลาดหลายเหลือล้ำนำมารีโนเวทแปลงงามปานของใหม่ทานอย่าว่าปากกล้าขยันเย้ย หับทานแม่นญี่ปุ่นเพิ่นป้อนฮักแพงเพื่อนจังแบ่ง โง่จังลาวเพิ่นบ่ให้สนิมกราบเพิ่นบ่ปันทานเอ๋ย
มา
อ๋อนะครับ
อันนี้คือ
ก็มี
อันนี้คือกลอน
คำกร
คำกลอนที่ครูลาวเย้ย
ของครูลาวที่เย้ย
คนไทย
คำกร ม่วนอยู่คล่องอยู่แต่ว่ามันเจ็บจืด
อ่าเพราะฉะนั้นครูออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพิอย่าเพิ่ง
ด่วนตัดสินใจ
ด่วนตัดสินใจให้เห็นกับตาครูอจึงบอกว่าดีหรือบ่ดีงามหรือบ่งามสิ่งที่เพิ่นบอกว่าสุสานรถไฟสิ่งที่เพิ่นบอกว่าเศษเหล็กสิ่งที่เพิ่นบอกว่าสนิมวันนี้ครูอต้องพิสูจน์กับตานะ
โดยมื้อนี้
แต่อยากฮู้แม่นบ่
แม่นอยากรู้อยากพิสูจน์ให้เห็นกับตา
เอออยากฮู้ อยากพิสูจน์ว่าในฐานะที่เป็นครูเหมือนกัน
คือจะ แม่นจะพิสูจน์ให้เห็นกับตาว่ามันเป็นแท้ในอ่าคือดังที่คำกลที่เขาเว้าบ่ไป
อ๋อเศษเหล็กปะ
อ่า นี่คือสถานีรถไฟหัวลำโพงเดิมทีคือรถไฟกรุงเทพอยุธยา
วันนี้นะครับครูออก็ได้เดินทางมานะครับ พิสูจน์ความจริงนะครับ ในฐานะที่เป็นครูเหมือนกันนะครับ
อันนี้ครัว มีอย่างว่าบอ
อันนี้เป็นหัวจักรไอน้ำนะครับ
มันหยัง
อันนี้คือรถไฟ รถไฟที่มีอายุร้อยเกือบร้อยกว่าปี
เกือบร้อยปีพุ่น
รถไฟที่ใช้พลังงาน
อ๋อ
ไอน้ำ
อันนี้คือหัวจักรไอน้ำนะครับคุณอ
เรื่องจริงบ่เนี่ย
<laughs> เรื่องจริงนี่
อ่า ครูต้องถามครูเราด้วยกันว่านี่คือเรื่องจริง
อันนี้มาพิสูจน์แล้วนะ
อันนี้คือเรื่องจริงเราอย่าดูถูกเราอย่าด้อยค่าสิ่งที่มีคุณค่าของประเทศไทยที่ประเมินค่าไม่ได้แล้วตอนนี้
ใช่ มาจากไอน้ำ ใช่ ประเมินค่าไม่ได้แล้ว
แม้แต่คนทั่วโลกยังต้องตะลึงและ อิจฉาประเทศไทยที่มีสิ่งแบบนี้อนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลาน ประเทศไทยไม่เน้นทำลายเน้นอนุรักษ์
<chuckles>
ใช้คำว่าเป็นเศษเหล็ก
ตะลึงเลย
อ้าวนี่คือสิ่งที่ สร้างเงินมากมายให้กับประเทศไทย
นี่มาพิสูจน์ให้เห็นกับตาเลยทุกคน
อ่า
อันนี้ก็คือครูครูอ๋อมาพิสูจน์เนาะ
เอ้าให้ครูออแนะนำตัวก่อนว่า
เศษเหล็กแต่
เออ
เป็นเผยมาแต่ใส
สบายดีเนาะสบายดีอ่า เอฟ ซี บ่าวกิแหล่งแล้วก็สบายดีเนาะ
เอฟซี
อ่าช่องของ
บ่าวมิตรคนอินดี้
บ่าว มิตรคนอินดี้
บ่าวมิตร
บ่าวมิตรคนอินดี้เนาะ
อ่า
ครูออครูอรดาเนาะสบายดีเด้ออ่าครูอรดามาพิสูจน์เนาะมื้อนี้ ว่าคำกรที่ครูลาวแต่งขึ้นไว้นั่นจะ เป็นความจริงบ่มื้อนี้ครูสาวลาวเหนือจะมาพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่า ความเป็นมาเป็นแนวใดมันเป็นจริงบ่หรือว่า
อ่ะ
เป็นแค่คำกลอน
เพราะฉะนั้นพวกเราต้องอาศัยครูออเป็นสื่อกลางนะครับฝากคลิปวิดีโอนี้ไปส่งถึงบุคคลที่มองเป็นแง่ลบนะฮะว่าประเทศไทยเป็นอย่างคือจังรับของบริจาคจากประเทศญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่นไม่ใช่ว่าจะบริจาคให้ใครได้ง่ายๆแม้แต่เขมรขอซื้อญี่ปุ่นยังไม่ขายให้
ยังไม่ขายให้
มีเงินแค่ไหนก็ซื้อไม่ได้
ซื้อไม่ได้แต่เลือกที่จะมอบให้ประเทศไทยฟรีๆ
นี่คือขบวน ขบวนข้างหน้าแม่นบ่
อ่านี่คือ
นี่
นั่นไปดูไปดูขบวนที่เขา
สิ่งที่ จะพาครัวไปดู
ส่งมอบให้
เพราะสิ่งใดถึงม้อบให้กับประเทศไทยอย่างที่เราเห็นว่าประเทศไทยจะเห็นคุณค่า
โอ ขนหนาวลุกเลยอ่ะเห็นครั้งแรกในชีวิตอ่ะ
<chuckles>
อ่า
มันแบบอนุรักษ์ไว้ใหม่เนาะ ถึงว่าหลายปีแล้วก็ยังใหม่มาก
เนี่ย เขายังไปถ่ายรูปก่อนให้เขาให้
อ่ะฝั่งนี้ก็มีนะครู
ขบวนที่เขาจอดอยู่
เขาถ่ายรูปก่อน
อ่ะฝั่งนี้ก็มีครู
แต่ของ
อันนี้ของญี่
ฝั่งนี้ก็มีเด้
อันนี้คือ
ของประเทศญี่ปุ่นเอาให้
รถไอน้ำนะครับคุณออ
อันนี้ไม่ใช่ของญี่ปุ่นนะฮะอันนี้คือไม่ใช่ของญี่ปุ่นนะครูอันนี้คือนี่คือ
สมัยสงครามโลก
นี่คือพ่อแห่งรถไฟเนี่ย
ไอน้ำ
ในหลวงของไทยรัชกาลที่ห้า
สมัยก่อนน่าจะใช้ฟืนด้วยใช่ไหม
สมัยก่อนใช้ฟืนในการทำเป็นเชื้อเพลิงนะฮะอัดนะฮะแล้วก็เป็นใช้เป็นหม้อต้มแล้ว
เดี๋ยวนี้เขา
ใช้ไม้เผา
ทำเป็นกระบอกสูบนะ
เขาดัดแปลง
แต่ก่อนเนี่ยขบวนรถไฟแห่งนี้วิ่งไปทางอีสานนะฮะจะแวะทุกสถานีเพื่อรับฟืนทุกสถานีชาวบ้านก็ตัดฟืนมาขายเพื่อเป็นเชื้อเพลิงแต่ที่เราเห็นวันนี้คือจะใช้น้ำมันเตาในการทดแทนฟืน
ช่างไทย เก่งมาก
โอ
เพราะว่าฟืนจะมีควันพวยพุ่งแต่ก่อนจะไม่มีหลังคานะตรงนี้ไม่มีหลังคานะฮะย้อนไปเมื่อหลายสิบปี
้
ดูแบบมันแข็งแรงเนาะ ดูแบบใหม่
อ่า
ใหม่นะล้ออะไรทำสี
ไปจับแต่ว่า
ดูแต่ตามือห้ามต้องของจะ
ใหม่
สนิมโอ้โห
เสีย
โอ้
เขาขัดสนิมเขาขัดออกหมดเลยนะ
คือแบบสงสัยอ่ะ
ใช่สนิม
เขาเคลือบกันสนิม
คือ
นี่คือสิ่งที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆคนลาวของพวกเราที่มาเที่ยว
นี่เพื่อนบอกว่าเศษเหล็กนะครับ
คลาสสิกนะนี่
ประเทศไทยสิ่งที่ประเทศไทยจัดโชว์ให้
ไม่ใช่หมดเลย
คลาสสิก
เราห้ามจับเราห้ามต้อง
เป็นรถไฟรถไฟ
นี่คือความรู้ใหม่
อ่ะอันนี้เรื่องจริง
ดูได้แต่อย่าไปจับซีซัว <chuckles>
อ่า อย่าไปจับนะเพราะว่าของที่มีคุณค่า นี่คือกระบอกสูบนี่คือกระบอกสูบ
สวยงามอ่ะ คือ
จะบอกว่าสวยงามอย่างเดียวไม่ได้ ต้องบอกว่าอัจฉริยะและ
แล้ว
มหัศจรรย์
แมน
ครูออเห็นไหมที่ว่าเขาบอกว่าเป็นสนิมเป็นเศษเหล็กมีสนิมไหมเนี่ย
สนิมตรงไหนมันบ่มีสนิมเลย
ครับเบิ้งสนิมไหมเนี่ย
มีบ่
นี่แหละสิ่งที่ครูออจะบอกว่า
ขัดเงาเลยเนาะบ่เห็นนะสนิม
ขัดเงาแบบ เหมือนเขาเอาสีเอาสแลกมาทาแบบเหลือมากๆเลยทุกคน เห็นแล้วแล้วขนลุกแล้วว่าจะไหนว่ามันมีสนิมบ่มีสนิมจักหน่อยแล้ว
คือต้องต้องบอกว่าครูออยกยกเครดิตนี้ให้กับช่างของคนไทย
เขา ทำได้ยังไงอ่ะ นี่คือฝีมือของคนไทย
นี่คือฝีมือของช่างไทย วิศวกรคนไทย
ปาดเรื่องจริงบ่นี่
อันนี้เรื่องจริงแม้แต่ฝรั่งต่างชาติบินข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อมาขอความรู้เพื่อมาชม
จริง อ๋อ
ปกติแล้วถ้าเราชมในพิพิธภัณฑ์เราต้องเสียค่าเข้าชม แต่ประเทศไทยจัดให้ฟรีๆ
สุดยอดปี
อ่า
บางบางหัวจักรอาจจะถึงร้อย
ร้อยปีร้อย
อาจจะถึงร้อย
ร้อยร้อยกว่า
เออจะถึงร้อย
บางหัวจักอาจจะถึงร้อย
ปีแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้จะขอเสียงจากคุณครู
ถ้าบ่เชื่อนี่
อืม อืมฝรั่งมาดิ
ฝรั่งต่างชาติมา
ใช่ฝรั่งก็มา
ครูอ วันนี้จะขอเสียงจากครูอส่งไปถึงคนฝั่งลาวว่า
เออ
นี่คือเรื่องจริง
เรื่องจริงเด้อทุกคนถ้าบ่เชื่อให้มาพิสูจน์ด้วยตัวเองสิบปากเว้าบ่เท่าตาเห็นมือนี่ครูสาวลาวเหนือได้มาเห็นกับตาแล้วทุกคนบ่มีสนิมเลย
ครูอ
นี่ นะครับแต่แต่ขบวนที่ญี่ปุ่นมอบให้ก็
ครับ
น่าจะเป็นขบวนนั้นอีก
โอ้ได้เป็นขบวนนานบ่ขบวน
ครูอ
ใช่ขบวนน่ะ
นานบ่
ถ้าครูอเปิดใจรับอย่างครูอนี่เป็นบุคคลที่น่าเยินยอและนับถือ แต่ถ้าบุคคลที่ไม่เปิดรับพูดไปอย่างไร เขาก็ไม่เข้าใจ
เขาก็ไม่เชื่อ
นี่แหละครูอ
เป็นเรื่องยากที่จะพูดให้คนเข้าใจ
นี่ นี่แหละครูอจึงอยากมาเห็นกับตามาพิสูจน์ให้
และนี่ครูอต้องอ้าปากและตะลึงแน่นอน สิ่งที่ญี่ปุ่นมอบให้ นี่คือญี่ปุ่นมอบให้
นี่คือมอบให้ฟรี
เห็นบอ
มอบให้
อันนี้ก็
อันนี้บอเบิ่งนี่
ใช่
ประเทศญี่ปุ่นมอบให้
ใช่
คนไทยประเทศไทย
แมน แมน
โอ
เพิ่นมารีโนเวท้ใหม่
ให้อิจฉาอ่อน
ทำใหม่
เพราะเหตุใดที่เพิ่นมอบให้
ๆเป็นเป็น
เพราะว่าประเทศไทยเห็นคุณค่า สิ่งที่คนมอบให้จะอนุรักษ์ไว้ เป็นผมผมก็อยากให้เด้
ใช่เห็นคุณค่านี่ตัวภาษาญี่ปุ่นเลยข้างหน้า
นี่เอาชี้ให้ดูหน่อย ชี้ให้ดูหน่อย
โอ้ภาษาญี่ปุ่นทุกคน
อันนี้คีฮะหรือยังนี่
ใช่ภาษาญี่ปุ่นเลยคีฮะ
อันนี้คีฮะ
แล้วก็มีสองขบวนขบวนข้างหน้าอีกม
เป็นข่าวโด่งดังีนะครูออฝั่งนี้
อ๋อนี่คือคีห้า
นี่เลยนี่เลยครูออฝั่งนี้
โอ้ไม่เอี่ยมเลยอะ
โปรดทราบผู้โดยสารที่เดินทางไปกับขบวนรถชาน
น่ะ
ไม่เอี่ยมเลยทุกคน
หมายเลขสามหกเจ็ดกรุงเทพปลายทางฉะเชิงเทราเที่ยวกำหนดเวลาสิบนาฬิกาสิบนาที
ใช่ เมื่อก่อนเพิ่นว่าเป็นสนิมเป็นเศษเหล็ก
โอ้เป็นบุญตาเนาะได้มาเห็น
มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสัมภาระ
ว่า ว่า
นี่คือ
ของท่าน
รู้ไหม
ขึ้นขบวนรถได้ในชานชาลาที่เก้าขณะนี้ขบวนรถชานหมายเลขที่สามหกเจ็ดกรุงเทพปลายทางฉะเชิงเทราจอดเทียบขบวนอยู่ในชานชาลา
รุ่นนี้คีฮานี่ คนญี่ปุ่นเขามอบให้นะเขามอบให้ไทยประมาณสิบแปดคัน อ่ะสิบแปดคันอ่ะสิบแปดคัน
สิบแปด
นะ
ที่เก้าขอบคุณค่ะ
คันคุณ
รุ่น
Attention please passenger number line with the train train number
คีห้าหนึ่งแปดสามนี่แปดสาม เขาจะ มีเบอร์ไว้เลยไหมแปดสามหนึ่งแปด
three six seven from Bangkok to
สามแล้วก็จะมี
อ่ะ
พญาไทมักกะสันอโศกคลองตันหัวหมากลาดกระบัง
คีห้า สี่ศูนย์ แล้วก็คีห้าสี่แปด
พระจอมเกล้าหัวตะเข้คลองเปรมคลองลานค่ะ
รวมรวมยี่สิบคันอ่ะเขามอบให้ไทย
Destination ฉะเชิงเทรา Please board the train at
ทั้งหมดสามสิบ กว่าคัน
สามสิบกว่า คัน
platform number nine.
เกือบประมาณเกือบสี่สิบคัน
Thank you.
สามสิบแปดคัน
เพราะฉะนั้นครูคิดดูว่าใครจะมอบให้นะฮะทั้งที่มีหลายๆประเทศขอซื้อ
อยากอยากหู้สุดเดอยากอยากหัวเป็นอย่างญี่ปุ่นถึงให้คนไทยได้ขนาดเนี้ย
อ้าวครูออถ้าครูออมีสิ่งของมอบให้กับคนที่เราอยากมอบให้แล้วเขาหวงแหนของที่เรามอบให้ครูออดีใจไหม
ดีใจ
ภูมิใจไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราขายให้แล้วเขาเอาไปทำแบบไม่ดี
ภูมิใจที่สุดเลยแบบ
ย่ำยี
ทิ้งไว้ย่ำยีอยากให้
เขาไม่รักษา
ไม่รักษา
ไหม
บ่อยากให้แหละถ้าให้แล้วบ่บ่ทำให้เกิดประโยชน์ก็บ่อยากให้
นี่แหละ อ้าว
ให้แล้วไปทิ้งไปไว้ก็บ่อยากให้
มามาฝั่งนี้เข้าร่มหน่อยครูร้อน
อันนี้คือ
พี ห้าหนึ่งแปดสาม
เก่าของ ญี่ปุ่น
รูปรถ
แต่ว่าเพิ่นมา renovate ใหม่
ไฟญี่ปุ่น
อ๋อ
มาจากฮอกไกโดเลยนี่
เหมือนทำใหม่เลยอ่ะ เหมือนเขาสร้างใหม่เลย
เขา
ไม่น่าล่ะฝรั่งต่างชาติถึงมาพากันมาถ่าย
แต่แต่รุ่นนี้น่าน่าจะยังยังไม่ทำสีนะแต่ว่าเขาขยายไปขยับช่วงล้อเข้า
รูปมาถ่าย
นี่ญี่ปุ่นเขาตามมาชมเห็นไหมเขาชมแล้วใครเขาภูมิใจนะ
เขาจะไปทำสีใหม่
ของที่เขามอบให้แล้วเขาประเทศไทยเขาฮือฮาและรักษาและใช้งานได้จริง
นี่สีเดิมๆจากญี่ปุ่น
ชื่นชมคนญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ชื่นชมคนไทย แล้วก็ดีใจแทนคนไทยอ่ะที่ได้รับสิ่งดีๆแบบนี้อ่ะ
แต่มันมีขบวนนั้น ขบวนนั้นยิ่งขัดสีแบบเงาเลย
โอ้รอยัล
โอ้โหนี่ภาษา
ใช่ Royal Blossom
ญี่ปุ่นบ่อย
น่าจะ
อ่าคีฮะหนึ่งแปดสามขีดสองหนึ่งแปดคนไทยจะรู้และคนที่รัก
ใช่
เขาน่าจะขัดสีแล้วแต่ว่ามันบางทีก็เป็นสนิม
รถไฟจะรู้และติดตาม
เป็นภาษาญี่ปุ่น
ช่วงนี้
รถญี่ปุ่นเนาะ
แต่ว่าหรือว่าเขายังไม่ทำสีนี่เห็นไหมเป็นรอยอยู่ยังยังไม่ทำสีใหม่
บ่เคยเห็นจักเทื่อครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาเห็นมาแบบ
เนี่ยน่าจะสีเดิม
แล้วไปไหนมามุดอยู่ในถ้ำตรงไหนมาถึงไม่อยากมา
มาถ่ายรูปเลยอ่ะ
ๆน่าจะเป็นสีเดิม
เห็นอยากมาดูอยากมาชม
ที่แรกบอกฮู้เลยว่ารถไฟแบบใดเคยเห็นในกรอยู่ แล้วก็เห็นเขาดราม่ากันในโซเชียล
ๆอ๋อ
อ๋อ แล้วเราคิดเห็นยังไงตอนที่เขามีกรแต่งขึ้นมา
อ๋อ อาจารย์ลาวแต่งกลขึ้นมาใช่ไหม
สงสัยได้แบบมันเป็นเรื่องจริงบ่
ที่ว่าเป็น
เศษเหล็กจริงไหมเราก็คิด
แล้วก็เลยแบบ
รถไฟเศษ
อยู่
แมน
เหล็กจากญี่ปุ่น
มันจริงบ่
แต่วันนี้ก็มาพิสูจน์ได้เห็นกับตาเนาะ
เรื่องจริงบ่อยากมาพิสูจน์
เอาครัว
อันนี้คือยังเห็นขบวนแรกนะ ยังมีอีกขบวนหนึ่ง
ครัวชี้ให้ดูหน่อยว่านี่คือเศษเหล็กใช่ไหม
มีหลายขบวน
นี่คือเศษเหล็กบ่
อ้าว แล้วครัวคิดว่าเป็นเศษเหล็กไหม
บ่
อ่า อันนี้คือ
คือเหมือนเขาสร้างใหม่แล้วมาวาง
โอ้โห อันนี้ยังวิ่งได้นะ แต่ยังไม่ถึงเวลาที่จะ
นี่อะไร มีคนบอกว่าเก่าๆแล้วเอามาทำไมวิ่งได้ยังไงแล้วมันจะวิ่งได้ยังไงแล้วมันจะทำเงินได้หรือ
วิ่ง ต้องเป็นขบวน เออ
ว้าครูออบา
เออ มีมีคนดูถูกไว้นะ
โอ้นี่ยังใหม่ แล้วไม่แบบเข้าบอกว่าในกรเหมือนเหมือนจะมีแบบสนิมติดมันเนาะ
อ่า ให้ขัด
เออ
นี่นี่บ่
สนิมออกสนิมติด
บ่เห็นเลยบ่เห็นสนิมเลย
ของที่เขาให้เยินเย้ย
เอาเอากล้อง ตอนนี้ครูสาวลาวเหนือ ครูอรดามาเห็นกับตาแล้วทุกคนนี่โอ้ คือบอกได้เลยว่าดีใจอะที่ได้มาเห็น แล้วก็อืม
นี่คือ เป็นช่างฝีมือไทยคนไทยนะ ที่เขาทำแต่ก่อนนี้ก็จะเป็นช่วงล้อกว้างใช่ไหมที่ญี่ปุ่นเนาะ
อ่า
เขามาที่ไทยเขาก็ต้องขยับเพลาล้อเข้าอีก
ระยะล้อ
เพื่อให้อ่าเพื่อให้
อ๋อระยะล้อ
ราง
วิ่งได้กับรางรถไทยรถไฟไทยเนาะ
ระยะราง อ๋อก็คือ
อันนี้นะครับ
เอ่อช่างช่างช่างไทยเนี่ยมาอ่าขยายมา
อ่า
อ่า
มาขยับเข้าอีก
เอ่อทำอ่ะขยับเข้าใหม่
เพื่อให้รองรับกับวิ่งได้กับราง
อ่า
ยอดเลยอะ
รถไฟไทย
อ่ะอันนี้คือระยะ
ก็เก่งนะ
อ๋อ
ล้อ
มาตรฐานของ
ผู้
เก่งนะ
รถไฟไทย
โดยสารเดินทาง
ต่อ
อันนี้ระยะ
ก็
ไปต่อ
หนึ่งเมตร
ล้อ
คือการการขยับเนี่ยมันต้องต้องต้องใช้ฝีมือจริง
ที่สองหกเจ็ดกรุงเทพฉะเชิงเทรา
ใช่ใช่
สิบนาฬิกาสิบนาที
ระยะล้อแต่ว่า
ๆแต่ว่าไทย
ขณะนี้ขบวนชานชาลาที่เก้าออก
ระยะล้อ จะไม่ตรงกับระยะล้อของ
ได้
ค่ะ
ญี่ปุ่น
โอ้
ญี่ปุ่นจะกว้างกว่าเลน
ก็จะ
อ๋อจะกว้าง
เลน
มายับ
กว่า
รางเขาจะกว้างกว่า
ก็ถ้าเกิดถ้าขยับเข้ามามันก็วิ่งในรางไม่ได้
ประมาณสี่สิบห้าสิบเซนมั้ง
อืม
หรือหกรางนี่แหละ
ยอดเลย
จำไม่ได้
วันนี้ได้ความรู้ไหมครูอ
คนไทยฝีมือมาก
ได้ความรู้เยอะเลย
แล้วก็ได้มาพิสูจน์จริงๆแล้วว่ามันไม่ใช่
นี่ดูเครื่องยนต์นี่
ไม่ใช่เศษเหล็กจริง
เครื่องยนต์นี่
จริงๆนะถ้า
เศษเหล็กคือ
ถ้าคนที่แต่งกลเย้ยเห็นคลิปนี้คงจะหน้าหงายไปเลยเนาะ
ของใหม่เลยอะ
เออ
หน้า
อันนี้ถ้า
มานี่ก็คือ
หงาย
นี่ก็คือมาเห็น
คนไหนหน้าไง
ใช่ใช่อันนี้คือคนที่แต่งกลเห็นนะ
จริงๆ คนไหนล่ะหน้าไง ไอ้ที่
คลิปนี้นะ น่าจะหน้าหงายไปเลยนะครับ ที่บอกว่าเป็นเศษเหล็กนะครับ ขนาดครูอยัง
อาจารย์คนนั้นใช่ไหม
ครูอมาเห็นยังตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ตะลึงนะครับ
ไปมาเห็นกับตา
ใช่ มาเห็นกับตาถึงกับตะลึงเลยนะครับ มันเศษเหล็กตรงไหนนี่
มัน
ของจริงนะ
ต้องพิสูจน์อะทุกคน
เหล็ก เศษเหล็กแต่ทำเงินรายได้มหาศาล
เนี่ยแหละครูออเป็นคนที่แบบมักพิสูจน์
ๆได้มหาศาลดูละ
ต่อปี
ให้เห็นกับตา
เงาแวบเลยเศษเหล็กตรงไหน
แล้วตอนที่รถไฟคุณปู่วิ่งออกไปหัวจักรไอน้ำวินาทีแรกที่ได้เห็นความรู้สึกเป็นยังไง
อันนั้นมันยิ่งเก่ากว่านี้อีกเนาะแต่ยัง
โหคือแบบนี่เราไปอยู่ในยุคไหนตื่นเต้นดีใจที่จะโอ้โหคือแบบพูดไม่ออกเลยอะ
คือคือที่จริงแล้วรถที่เราเห็นคือปลดประจำการไม่วิ่งแล้วนะแต่จะเป็นรถไฟที่วิ่งนำเที่ยวเฉพาะวันสำคัญสำคัญของประเทศไทยอย่างเช่นวันจักรี
อืม
นะแล้ววันวันวันในหลวงเนี่ยเฉลิมเป็นหลวงวัน
วันอะไรหลวง
วันสำคัญ
วันวันสิบสองสิงหาวันสำคัญของของไทย
หนึ่งปี
ขบวนนี้ถือว่ายังธรรมดานะ
ยังธรรมดา
อันนี้ยังธรรมดา
มันมีตื่นเต้นกว่านั้นอีก
อันนี้บ่ธรรมดาสำหรับผู้อ่อนแล้วนะเนี่ย
<laughs>
บ่ธรรมดาแล้วได้เนี่ย
โต Royal Blossom มันจะเป็นตู้ปรับอากาศที่ว่าหรูหรา
คือแบบ เขาเฮ็ดบ่เป็นอย่างเขาก็บ่เคยเห็นเลย
คือครูอมาวันนี้ครูเตรียมใจอะไรไว้บ้าง
เตรียมใจคือประเทศไทยอ่าตรงที่ครูอจะไปอ่ะต้องตื่นเต้นแน่นอนต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์ครูอแน่นอน
คือแน่นอนสิ่งที่ครูเตรียมใจหนึ่งกลัวจะโดนบูลลี่จากคำบุคคลที่เขาไม่ยอมรับ
อ๋อบอกครูอยอมรับยอมรับความจริงว่าบ้านครูอบ่มีจริงๆเด้
ทำไมครูถึงยอมรับอย่างเร็วอย่างไวเพื่อสิ่งใด
บ่ได้เพื่อสิ่งใดเพื่อว่าเรายอมรับความจริงแต่ถ้าเราเอาสิ่งนี้ ไปพัฒนาไปเอ่อเป็นบทเรียนหรือว่าพัฒนาได้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะเราได้มาเห็นกับตา
คือหลายๆคนเนี่ยเป็นบ่าวโบกบ่าวโบกก็จะไม่ยอมรับถ้าบ่าวโบกไม่ได้มาเห็นกับตา
อืม
และสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี่คือ
ป้า
นี่เห็นบ่
นี่ขบวนนี่ยิ่งสวยยิ่งใหม่
ว้า
โหอันนี้ก็ของญี่ปุ่น
นี่ก็มาจากญี่ปุ่นเหมือนกัน
นี่ นี่คือสิ่งที่ญี่ปุ่นมอบให้กับประเทศไทย
อันนั้นป้ายธงชาติญี่ปุ่นเลย
ใช่ ญี่ปุ่นแท้นะเนี่ย
อันนี้ฝั่งหน้าก็มีนะ
โปรดทราบคุณจันทีรัตนวรรณคุณจันทีรัตนวรรณ
อันนี้ฝีมือคนไทยนะเนี่ย อันนี้ฝีมือคนไทยทำเอง
กรุณาติดต่อที่หน่วยบริการเลยค่ะ
โอ้อันนี้
ฝีมือคนไทย
ขอบคุณค่ะ
ให้ฝีมือคนไทยอ่ะ
นี่ฝีมือคนไทยทำเองร่วมกับเทคโนโลยีมหาวิทยาลัย
อ๋อ
นี่ฝีมือ
อ๋อ อัน
เทคโนโลยีราช
คนไทยทำ
นี้คนไทยทำเอง
มงคลกรุงเทพนะครับ
เองอันนี้ กระทรวง
ร่วมหลายๆกระทรวง
อุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนี่
อ๋อกระทรวงศึกษา
เป็นระบบไฟฟ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
รถไฟฟ้า
น่าจะใช่
และอยู่ตรงหน้าของเรานู่นจะเห็น
อันนี้เขาทำตู้อ่ะ แต่หัวลากเขา
โปรดทราบคุณจันทีรัตนวรรณคุณ
อันนี้คนไทยเฮ็ดเอง
แมน
จันทีรัตนวรรณกรุณาติดต่อที่หน่วยการเลยค่ะขอบคุณค่ะ
นี่คนไทยทำเองก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ฝีมือคนไทย
เนาะ
นี่คือขบวนที่บอกเรื่องอยากพาครูออมาเห็นกับตานะครับ
รถไฟที่ ญี่ปุ่นมอบให้ประเทศไทย
โอ้
นี่แหละขบวนที่อยากให้เห็นกับตาครูออ
ที่ครูลาวบอกว่า
ขบวนนี้หรูหรามากนะครับ
จับตัวเด้อ
วันนี้
Royal Blossom
งูเหลือมอยากจับ
เหลื่อมแห้ง
เอาทำท่า
แมน
เอส อาร์ ที
นี่ฝีมือคนไทย
ฝีมือคนไทย
โอ้บน
ดีโมเวทใหม่ ข้างในจัดแต่งแบบหรูหราขออภัยเด้อนะครับ
ฝีมือ
บอกกิแหล่งขออนุญาตถ่ายข้างในให้ดูนะครับ
ขบวนนี้
อันนี้
ครูออ
น้องยูมิได้มารีวิวไปแล้ว
เออ
น้องยูมิได้มารีวิว
เออ
อ่ะ
แล้ววันนี้ครูออมมาเห็นกับตา
อันนี้ขบขบวนขบวนกว่าที่ว่าที่ว่า
ไม่อยากจะเชื่อ
นี่ขบวนก็คือ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
มอบให้
อันนี้
มอบให้
นี่ละเป็นที่ฮือฮา
นี่แหละที่ฮือฮาบอกว่า
ให้โลกต้องตะลึงซึ่งหลายๆประเทศอยากได้ม
ใช่
หลายประเทศอยากได้แต่ว่า
าก ญี่ปุ่นไม่ให้
ญี่ปุ่นไม่ให้
พอซื้อก็ไม่ขาย
ซื้อก็ไม่ขาย
ซื้อก็ไม่ขาย
แต่ให้ไทยฟรีๆคิดดู
ให้ไทยฟรี โอ้โห
คือ
แล้วก็ขบวนนี้ที่ว่า
มันเป็นของ
ครูลาว
เย้ย
เยยบอกว่าเป็น
ขบวนนี้เป็น
เป็น
เศษเหล็ก
ของ
เศษเหล็ก
อ่า
รัฐบาลครับ
อึ้งเลย
เพราะด้วยความที่อิจฉาด้วย
อ่
รถไฟ
ความที่เขา
า
ไทย
ไม่ให้ด้วย
อ่า
ที่ร่วมกันนะ
ความที่เห็นไทยได้แล้ว
เป็นขบวน
ก็ทำท่าเยาะเย้ย
วี ไอพีเลยเนาะ
อ่า
ใช่
ให้ฟรี
ให้ฟรี
โอ้
พอเห็นเห็นได้แล้วก็คิดอิจฉาแล้วก็เย้ย
วันนี้ ครูอครูลาว
<laughs> ที่จริงแล้วข้างในมันไม่ใช่เศษเหล็กนี่
โอ้สวยมากครับทุกคน
ประกอบแบบ
มีแบบเหมือนในบ้านอ่ะ
โหเหมือนบ้านอ่ะสวย
เหมือนในบ้าน ไม้ไม้สักด้วยใช่ไหม
เออเป็นลายไม้
ไม้สัก ไม้ราคาแพงด้วยครับทุกคน
อลังการมาก
อันนี้คือเป็นพื้นไม้นะครับ ข้างในแบบหรูหราขอขออนุญาตเด้อนะครับ หรูหราข้างใน
มีแอร์
เราห้ามจับนะห้ามจับนะครู
หืม
เอออันนี้นะจับไม่ได้
หรูหราอลังการ
เหมือนเหมือนโรงแรม
อยากจับเลยอ่ะ
เอออยากจับ
เลยเนาะ
ทั้งครูลาวทั้ง
ขนาด
โอ้โห
หนุ่มลาวนะต่างตกตะลึงนะฮะคือเขามีมาหลายปีแล้วนะไม่ใช่เพิ่งมีนะเนี่ย
<laughs> ใช่ไหม ตะลึงเลย ดูเบาะดูอะไรครู
โอ้โห
เขาใช้จน
อ่า
เหมือนอยู่ในโรงแรมใช่ไหม
โอ้ได้
เมน
กำไรมหาศาล
ว้าแต่
มีแอร์พร้อม
มี
ใช่มีแอร์
อันนี้ เป็นรถที่ญี่ปุ่นเอาให้ไทย
ใช่
แม่นแหละคือมอบให้
ว้าบ่อยากเสื้อแฮะ
ก็ยี่สิบขบวนนะ เกือบเกือบเลย
ให้ฟรี
ให้ฟรี
เบาเงิน
ไม่ก็ไม่ซักพ่อไม่แบบราคาแพง
เนี่ย หลายหลายประเทศนะ หลายประเทศอยากได้ขอซื้อขอซื้อกับญี่ปุ่นแต่ญี่ปุ่นไม่ขายให้
ญี่ปุ่น ตัวเยี่ยม
เอส อาร์
มีข้างหน้า
โอ้
แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยให้ไทยฟรีๆอาจจะมีที่ผ่านมาจะมีแบบนะมีความสัมพันธ์กัน ก็คือไทยกับญี่ปุ่นมีความสัมพันธ์มีความสัมพันธ์ต่อต่อที่ดีต่อกันมายาวนานแล้วก็เกิดญี่ปุ่นจะเห็นคุณค่าแบบนี้นะครับ
กันมายาวนานไหม
นี่คือทำสีใหม่แบบสวยมากนะครับนี่
อันนี้เหมือนเอาทองมาทำเลยอะ
อันนี้นะครับน่าจะเพิ่นทำสำเร็จปี สองพันยี่สิบสอง ทำสำเร็จแล้วเพิ่นก็ใส่อันนี้ไว้ ยี่สิบสอง ทำสีใหม่บูรณะใหม่ สำเร็จช่วง สองพันยี่สิบสอง
ไอ้นี่เป็นร่วมกับรัฐบาลกับการรถไฟไทย ที่ทำขึ้นมาสำหรับการท่องเที่ยว
สงสัยข้อข้อไหน
ครูออตอนนี้
เอาดูให้ชัดๆครู
เออสงสัย
ก็หาสนิม
เพื่อจะไปหา
ข้อไหนมีสนิมไหม
<laughs> มีสนิมไหม
ไม่มีเป็นเศษเหล็กีได้ไหม
ไม่ม บ่มีเลยสนิม
เอาต้องบอกครูต้องบอกครู
ต้องบอกเออ ต้องบอกต้องบอกต้องบอกครูที่พูดว่าอันนี้เป็นเศษเหล็กจะวิ่งได้ไหมเป็นเศษเหล็ก เนี่ย
อันนี้หรือที่ครูลาวแต่งกลอนเย้ยเรียกว่าสนิม
ยืนยันหน่อย เออ
โอ้
โอ้ได้มาเห็นกับตาแล้ว มาพิสูจน์ให้เห็นกับตา ถ้าผู้ใดยังบ่เชื่อ ถ้าผู้ใดยังว่ามันเป็นสนิมมันเป็นเศษเหล็ก พ่อบ่ได้พ่อ เว้าในความเป็นจริงว่าอยากให้มาพิสูจน์ด้วยตัวเอง
เออ
พ่อจะว่าแต่ซ้ำนี่คือตอนนี้พ่อรู้สึกว่า
แต่มาพิสูจน์แล้ว ครูครูออเนี่ยมาพิสูจน์แล้วเห็นจริงๆแล้ว ว่าบ่ได้เป็นบ่ได้เป็นสนิมจริงบ่ได้เป็นเศษเหล็กจริงนะก็วิ่งได้
วิ่งได้แล้วก็
นะครับวิ่งได้แล้วก็สวย
สวยข้างในเหมือนโรงแรม
สวย
อันนี้
อ่า
เลยอะ
คือไม่ได้นั่งง่ายๆอีกนะ
ข้างในหรูหรา
ไม่ใช่นั่งนั่งง่ายๆนะ
คุณต้องจองล่วงหน้าเป็นเดือนน่ะกว่า
ต้องจองล่วงหน้า
เฮ้ย
จะได้
เป็นเดือนแล้วก็ออกในวัน
เป็นเดือนก็ไม่ได้เป็นปี
เออ
<laughs> ออกในวันสำคัญด้วย
อันนี้อ่ะ
เป็นขบวนนำเที่ยว
โอ้อันนี้ไม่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 รู้ข้อมูล
ใช่อันนี้เป็น
อันนี้เป็นขบวน
นี่เป็น
ขบวนนำ
นำเที่ยว
ขบวนนำเที่ยวรถ
เที่ยวที่
อันนี้อันนี้
โอ้โห
หรูหรา
ไม่ใช่หัวจักรนะ ต้องเอาหัวจักรมาลากอีกนะ
ใช่ ต้องเอาหัวจักรมา
อ๋อ
ไอ้นี่เป็นตู้โดยสาร
ลาก เป็นตู้โดยสาร
ตู้โดยสาร
ตู้โดยสารที่ว่าหรูหรา
ไปเราไปดูฝั่งนู้นว่าจริงไหม
คลาสสิก
อ่า
มันจัดเป็น เอส อาร์ ที
มัวมองไปเกินเหมือนญี่ปุ่นมาเที่ยวไทย
อันนี้วันนี้ครูออก็ได้มาบุกพิสูจน์ความจริงแล้วนะครับ ก็เห็นก็ถือว่า อึ้งนะครับอึ้งตะลึงเลยแบบว่า
อึ้งเนาะ คนลาวมันมาเห็นเด้
ใช่
มันบ่ค่อยได้เห็น
อันนี้
บ่เคยเห็นอยู่บ้านเราบ่มีแนวนี้
ก็เห็น
<laughs>
คน
รอยัลบลอสซัม
ย่างลงไปยืนเบิ่ง
ได้อ่ะได้บอก
ได้เยอะ
ขนาดเศรษฐีขนาดเศรษฐีมาจากซาอุยังมาเหมา
ใช่ซาอุมาเหมา
หันมา
เมื่อเดือนที่แล้ว
มายืนตรงกลางสินี่นี่นี่
ตรงไหน
เออตรงกลางราง
นี่บ่
เออนั่นแหละ
ยืนได้บ่
ได้
อ่ะพอไปยืนแล้วให้บอกความในใจ
อืม
ความในใจโคคือแบบใจเต้นตุ๊บๆคือมาพิสูจน์เห็นกับตาแล้วทุกคนคือแบบโอ้ประเทศไทยคนไทยโชคดีมากเลยอะโชคดีคือได้รับสิ่งดีๆอะนี่คือสิ่งที่ประเทศญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นมอบให้ประเทศไทย มอบให้คนไทยทั้งที่หลายประเทศอยากซื้อ
แต่ญี่ปุ่นไม่
ประเทศ ไม่ขายประเทศญี่ปุ่นไม่ขายทุกคน
มีเงินเป็นแสนล้านยังซื้อไม่ได้เลย
คือแบบความรู้สึกตอนนี้คือดีใจอ่ะ
ยกให้
คืออยากให้
ที่ได้มาเห็น
ให้ครัวฝากถึงบุคคลที่ด้อยค่าประเทศของเขาหน่อยว่า บอกเขายังไง
อ่าก็ฝากเนาะด้อยค่าคืออันนี้โคบ่เคยด้อยค่าประเทศใดแล้วก็บ่บ่เคยด้อยค่าผู้ใด แล้วถ้าว่าอ่ามีบุคคลที่ว่าแบบด้อยค่าคนอื่น หรือว่าประเทศอื่น คืออยากให้มาเห็นกับตา
มาเห็นกับตาถึงจะพูด
มาพิสูจน์ให้เห็น
ไม่ใช่ไม่เห็นก็พูดไปก่อน
แมนบ่แม่นว่าอุ้ย
เห็นแต่ในภาพเฉยๆก็พูดไปก่อนแล้ว
แล้วก็มาเว้าว่ามันเป็นเศษเหล็กมันใช้การบ่ได้จริงๆนะอยากให้มาเห็นกับตาแล้วค่อยเว้า
อ่า
นี่แหละ
อันนี้ก็คือก็คือครูครูลาวเนี่ยไม่มีมูลความจริงอ่ะไม่มีมูลความจริงพูดไปว่าเห็นเห็นเห็นแต่ในเห็นในสื่อในอะไรแต่ก็พูดไปก่อนแล้ว อันนี้ก็คือไม่ได้เห็นมูลความจริงเออ
คืออยากจะบอกกันเลยว่า
นี่ปรับเลยนะเนี่ยนี่ปรับปั๊มได้เลยนะ
อยากจะบอก
อันนี้
คือ
บางบางทีอาจอาจจะเห็น แต่ก็อิจฉาก็มี บางทีก็อาจจะเห็นแต่ว่าอิจฉา
อ่า
แล้วก็พูดพูดแบบถึงบ่ได้เลยอิจฉานะแล้วก็พูดไป
มีบางคอมเมนต์เขาบอกว่านี่คือสุสานรถไฟ
ใช่มีคนคอมเมนต์บอกว่าสื่อสารรถไฟ
อ่าฝากครูเอาไปกันแล้วกันเนาะครูคือฝากให้หลายๆคนได้คิดว่าอย่าเอาความรู้สึก อย่าเอาความที่เราอยากให้เป็น อย่าเอาความที่เราอยากให้มันต้องการแล้วมาพูดเพื่อให้เป็นไปอย่างที่เราคิด เพราะฉะนั้นอยากให้เอาหลักการและข้อมูลเอาความที่มาที่ไปมาค่อยมาออกสื่อโซเชียลเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเราโง่อวดฉลาด
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่แหล่งก็
นะ ครูอ
ขอจบส่ำนี้นะครับ ก็เห็นได้ว่าครูอ๋อมาพิสูจน์ความจริงแล้วนะครับ เพิ่นก็บอกไว้เลยว่านี่คือเรื่องจริงนะครับ
นะ
หากชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บอกแหล่งนะครับ
ก็ฝากครูอไป
ท้ายคลิปนี้สวัสดีครับ
ที่ด้อยค่าประเทศไทย